นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง กราบนมัสการและขอโอกาสพระอาจารย์สิลนันทาเถรีผู้เป็นประธานสงฆ์ กราบนมัสการและขอโอกาสเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป เจริญพรญาติโยม วันนี้อาตมาภาพก็จะได้น้อมนำเอาพระสูตร ที่แปลมาจากพระ พระไตรปิฎกภาษาบาลี ฉบับสยามรัฐ สลายตนะสังยุตตนิกายเล่มที่สิบแปด ว่าด้วยจิตมีตัณหาเรียกว่าอยู่สองคนพูดถึงเรื่องจิต จิตไม่มีตัณหาเรียกว่าอยู่ คนเดียว เจ้าท่านก็ได้ตรัสกับมิคชาละนะ ท่านก็ได้ทรงถาม พระพุทธเจ้าก็เลยได้ตรัส ตรัสอธิบายให้ฟัง มิคชาละท่านก็ท่านก็ถามพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ด้วยเหตุเพียงเท่าไรหนอ ภิกษุภิกษุณีจึงชื่อว่าเป็นผู้อยู่อย่างมีเพื่อนสองพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบว่า มิคชาละ รูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักษุ อันเป็นที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งอาศัยแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกษุภิกษุณี ย่อมเพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไซร้ แก่ภิกษุภิกษุณีผู้เพลิดเพลิน พร่ำสรรเสริญ สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ นั่นแหละ นันทิ ความเพลินย่อมเกิดขึ้น เมื่อนันทิ เมื่อนันทิเกิดขึ้น เมื่อนันทิมีอยู่ สาราคะ ความพอใจอย่างยิ่งย่อมมี เมื่อสาราคะมีอยู่ สัญโยคะ ความผูกจิตติดกับอารมณ์ ย่อมมี คชาละ ภิกษุภิกษุณี ผู้ผู้ประกอบพร้อมด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลิน นั่นแหละเราจึงเรียกว่า ผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง วันนี้พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ว่า ในกรณีแห่งเสียงทั้งหลายอันจะพึงได้ยินด้วยหูก็ดี กลิ่นทั้งหลายอันจะพึงดมด้วยลิ้น เอยดมด้วยจมูกก็ดี รสทั้งหลายอันจะลิ้มด้วยลิ้นก็ดี โผฏฐัพพะทั้งหลายอันจะพึงสัมผัสด้วยผิวกายก็ดี และธรรมอารมณ์ทั้งหลายอันจะรู้แจ้งด้วยใจก็ดี พระผู้มีพระภาคก็ตรัสไว้โดยมีนัยยะเดียวกันกับกรณีแห่งรูปทั้งหลาย อันจะพึงเห็นด้วยจักษุ มิคชาละ ภิกษุภิกษุณีผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ แม้จะส้องเสพเสนาสนะ อันเป็นป่า ป่าชัก ซึ่งเงียบสงัด มีเสียง ซึ่งเงียบสงัด มีเสียงรบกวนน้อย มีเสียงกึกก้องคึกโครมน้อย ปราศจากลมจากผิวกายคน เป็นที่การทำการลับของมนุษย์ เป็นที่เหมาะแห่งสมควรแห่งการหลีกเร้น เช่นนี้แล้วก็ตาม ถึงกระนั้นภิกษุภิกษุณีนั้นเราก็ยังคงเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสองอยู่นั่นเอง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ตัณหานั้นแลเป็นเพื่อนสองของภิกษุภิกษุณีนั้น ตัณหานั้นอันภิกษุภิกษุณีนั้นยังละไม่ได้แล้ว เพราะเหตุนั้นภิกษุภิกษุณีนั้นเราจึงเรียกว่าเป็นผู้อยู่อย่างมีเพื่อนสอง ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญด้วยเหตุเพียงเท่าใดหนอแล ภิกษุภิกษุณีจึงชื่อว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวพระเจ้าข้า มิคชาละ รูปทั้งหลายอันจะพึงเห็นได้ด้วยจักษุ อันเป็นรูปที่น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ มีลักษณะน่ารัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยอยู่แห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ ถ้าหากว่าภิกษุภิกษุณี ไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นไซร้ แก่ภิกษุภิกษุณีผู้ไม่เพลิดเพลิน ไม่พร่ำสรรเสริญ ไม่สยบมัวเมาซึ่งรูปนั้นอยู่ นั่นแหละ นันทิความเพลินย่อมดับ เมื่อนันทิไม่มีสาราคะ คือความพอใจอย่างยิ่งย่อมไม่มี เมื่อสาราคะไม่มี สัญโยคะ ความผูกจิตติดกับอารมณ์ย่อมไม่มี มิคชาละ ภิกษุภิกษุณี ผู้ไม่ประกอบพร้อมด้วยการผูกจิตติดกับอารมณ์ ด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลิน นั่นแหละเราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างผู้เดียว มิคชาละ ภิกษุภิกษุณี ผู้มีการอยู่ด้วยอาการอย่างนี้ แม้จะอยู่ในหมู่บ้านอันเกลื่อนกล่นไปด้วยภิกษุภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาทั้งหลาย ด้วยพระราชามหาอมาตย์ของพระราชาทั้งหลาย ด้วยเดียรถีย์สาวกของเดียรถีย์ทั้งหลาย ก็ตาม ถึงกระนั้นภิกษุภิกษุณีนั้นเราก็ยังเรียกว่า เป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียวโดยแท้ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ตัณหานั้นแลเป็นเพื่อนสองของภิกษุภิกษุณีนั้น ตัณหานั้นอันภิกษุภิกษุณีนั้นละเสียได้แล้ว เพราะเหตุนั้นภิกษุภิกษุณีนั้น จึงเรียกว่าเป็นผู้มีการอยู่อย่างอยู่ผู้เดียว ดังนี้ แล เอวัง ขอกราบอาราธนานิมนต์พระอาจารย์ให้ความเมตตาขยายความพระสูตรด้วยค่ะ
รู้ทั่วพร้อม ขณะต่อขณะ หายใจเข้าหายใจออกรู้สึกตัวในกาย รู้ชัดอยู่เสมอ นั่งตัวให้ตรงสดชื่น สังเกตกายตัวเองตรงอยู่ปะ รู้สึกว่าตรงไหม มีกำลังที่จะสังเกตตัวเองว่าตรงอยู่ไหมนั่งตัวตรงอยู่ไหม ดูลมหายใจชัดๆอาการทางกายทางใจเกิดขึ้น ก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวมาสนใจ การเข้าออกของลมหายใจ ให้มาแตะที่รู้ชัดไปเรื่อยๆ ไม่รู้กำลังคู่เหยียดเคลื่อนไหวก็รู้กิริยาในกาย เป็นคนสงบ ภายในสงบเพราะเห็นเพราะรู้นะ มันถึงสงบได้ เช่นมันร้อนใจ มันคับแค้นใจด้วยเหตุแห่งความเมื่อยความปวด หรือความรำคาญหรืออะไรที่เกิดขึ้นในนามและรูป มันเห็นแล้วก็ ละความร้อนใจนั้น ความหรือเพลิดเพลิน ที่ถูกใจก็เป็นความ ถามว่าร้อนเพราะอะไร ที่มันเพลิดเพลินน่าติดใจ ถ้าคุยแบบเหตุผลก็ ความสุขความเพลิดเพลินนั้นมันไม่ไม่ยั่งยืนไม่จีรัง ก็มีลักษณะของเขาก็น่ามีความสุขภาวะรู้สึกสุขเพลิดเพลิน ทีนี้สุขแบบนั้นมันมาแบบ ด้วยเหตุปัจจัยปรุงแต่งขึ้น เหตุปัจจัยความหมายคือต้องมีหลายองค์ประกอบกว่าจะได้สุขอย่างนั้น ที่จรมาพวกนั้น แล้วมันก็ไม่นานกองทุกข์นี่มันอยู่นานกว่าความสุข รู้สึกสุขใจเนี่ยหาจากไหน กว่ามันจะมาหาเนี่ยสุขแบบเนี้ยที่มันจรมาเนี่ย สุข อารมณ์สุขแบบจรมา ก็เลยเป็นของถือว่าเป็นของหยาบนะในอริยชนทั้งหลาย เพราะว่ามันต้องใช้ไม่ใช่อำนาจของเรา หรืออำนาจของใคร เป็นสิ่งที่เป็นปฏิจจสมุปบาทกว่าจะมีสิ่งนี้ กว่าจะมีสุข ก็กดไม่ใช่ของง่าย ต้องมีเหตุปัจจัยมากมาย ถ้าสิ่งที่น่าเป็นสุขเกิดขึ้น นะเกี่ยวกับตัวเราคาดหวังอะไรสมมุตินะ แต่บังเอิญขณะนั้นอารมณ์ใจกำลังหมกมุ่นอยู่กับอะไรก็ไม่ได้รับสุขตัวนั้นอีกดูสิ แต่ถ้านั่งรอโอ้สุขนี้มาแล้ว ก็ตั้งไว้อยู่ได้ไม่นาน ก็ดับไป คือมันมีเหตุปัจจัยมากมายกว่ามันจะได้เสวยสุขแบบนั้นนะที่จรมา อยากให้สิ่งนี้เป็นอย่างนี้อยากให้สิ่งนั้นเป็นอย่างนั้น ได้อย่างใจก็ฟูใจ แต่ความได้อย่างใจนั้นก็บนความไม่เที่ยงไม่แน่นอนไม่ยั่งยืน ไม่มีอะไรที่ตั้งไว้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์สักอย่างเดียว อย่างนี้ก็เป็นของที่ เป็นเหมือนของหลง หลงประเดียวประดาวได้เท่านั้นเอง จึงเป็นของที่ เป็นมลทินนะ เป็นตัณหาที่เป็นมลทินเครื่องผูก แต่มันเกิดขึ้นเพราะว่าเราเข้าไปวน ถ้าไม่วนเนี่ยเรารู้สึกตัวอยู่นะ ขณะนี้หายใจเข้าหายใจออก ภาวะสุขบ้างทุกข์บ้างเนี่ยอาการทุกข์จะ ภาวะทุกข์ที่บีบคั้นเพราะความหลับ มีไหมความซึมความปวดความเมื่อย หรือเพ้อ หรือเฉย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 ๆก็ผูกรัดลึงอย่างหนึ่งนะ ไม่รู้ทิศทางอะไร ไม่รู้อะไรเลย เศร้าหมอง เป็นเครื่องเศร้าหมองอย่างยิ่ง เนี่ยมันจรมาแล้วเราเห็นนะ ถ้าเห็นอยู่นะ มันก็เหมือนเห็นเฮ้ยเราไม่เพลินนะจิตมันก็วิเวก วิเวกจากไอโลภะโทสะโมหะนะ ปลีกออกจากโลภะโทสะโมหะคือปลีกออกจากความฟูฟูแฟบแฟบมันนะที่มันโชว์ตัวนะ มันก็เลยไม่มีเพื่อนไม่ได้ไอ้เพื่อนที่ว่าในเพื่อน ขี้เหล้าเมายานะไม่มีพอ เพื่อนที่มันเสเพ ชวนกันไปในทางผิดไม่มี แต่มีขึ้นมาคือเพราะเข้าไปวนเพลินพร่ำสรรเสริญยินดีและเมาหมก ต้อนรับสิ่งนั้นถึงมีเกิดขึ้นนะ จะผิดศีลผิดธรรมเพื่อนที่เอาชวนให้ผิดศีลผิดธรรมก็ไม่ลืมตาก็พังทลาย จิตใจเราเองผิดศีลผิดธรรม กบเกลื่อนเอาคุณธรรมไปทิ้ง แล้วก็กบเกลื่อนเพราะตัณหามันพาไปนี่ก็มีนะ นี่โอ้โหไม่ธรรมดาเลย อยู่ในศีลในธรรมก็อาจจะนะลงนรกง่ายๆมีทะเบียนสีดำพร้อมจด เราก็ต้อง หรืออยู่เป็นคฤหัสถ์ญาติโยมทางบ้านก็ทะเบียน เป็นสีดำนึกทีไรก็กินแหนงตัวเองมีไหม ก็ต้องละต้องบรรเทาต้องละทิ้งไอ้ตัณหาพวกนี้ ต้องแก้ไขปรับปรุงตัวเอง ถ้ามีการผิดพลาดก็ต้องแก้ไขได้ รู้สำนึกแล้วก็พ้นออกมาจากตัณหานั้น คือถ้าคบคบเข้าไปร่วมกับไอ้เนี่ย พอมันลอยตัวขึ้นมาก็เข้าไปร่วม เขาเรียกว่านันทิคือความเพลิน เขาไปร่วมแล้วเออ เขาชวนเออด้วยกันก็ก็เลยวนแป๊บเดียวไม่นานหรอกมันก็งอกขึ้นมาซึ่ง เพื่อนสองเลย ทันทีเจ้า งั้นเราเห็นนะโดยเป็นอาการจ้ะ แต่อันนี้มันต้องฝึกมาพอสมควรบอกว่ารู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก รู้ชัด ในการคู้เหยียดเคลื่อนไหว ที่เป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องสร้างอะไรใหม่นะ จำหลักดีๆนะ เพราะธรรมชาติรู้อย่างนี้ที่เป็นของที่มีอยู่แล้วตรงสะอาดเนี่ย จะเป็นของละเอียด เป็นของเบาทำให้มีดวงตา ละเอียดเห็น เห็นรูปได้เห็นอาการแห่งตัณหาเครื่องข้องมีหน้าตายังไงบ้าง เป็นฝุ่นเล็กแค่ไหนก็ยังเห็นได้ ยันกายคตาสตินี่เป็นของที่แค่ใส่ใจไม่สร้างอะไรใหม่ไม่บังคับไม่บัญชาอะไรทั้งนั้น รู้ตรงๆแล้วก็ คมเขาเรียกประจักษ์เหมือนเราจะ อยากรู้รสอาหารมานั่งคิดมันจะรู้ไหม หรือเข้าไปสร้างอะไรใหม่ๆขึ้นมา หาลิ้นอีกแบบหนึ่งใส่สีเข้าไปหน่อยที่ลิ้นบอกหรือยังไง แล้วก็ชิมอาหารมันจะได้รสไหม ถ้าชิมอาหารนี่จะรู้รสอาหารต้องรู้ตรงๆใจนิ่งๆโดยซ้ำ ถ้าอยากรู้ว่าเฮ้ย อันนี้มันต้องอีกเท่าไหร่วะจิ้มนี่นั่งจิ้มทั้งที่ฟุ้งๆเนี่ยได้เรื่องไหม ถามหน่อยปกติไม่รู้นะไม่ได้เป็นแม่ครัวไม่พอครัวเลย <laughs> เดินยกตัวอย่างที่มันตันทาง <laughs> แต่ว่า ก็เคยฉันอาหารนะฉันเวลาฉันเอ๊ะนี่รสชาติอะไรมีคนถามก็ต้องนิ่งๆนะชิมใช่ไหม จะมานั่งคิดอ๋อเค็มแตะเข้าไปเอออยู่กับสมองคิดแล้วไอ้ที่แตะอยู่ที่ลิ้นไม่รู้ <laughs> มันก็ไม่ใช่อีกใช่ไหม <laughs> มันก็ต้องตรงๆเนี่ยความตรงของสิ่งที่มีอยู่เนี่ย เขาเรียกประจักษ์ ไม่ได้สร้างอะไรใหม่เลย แต่ใส่ใจให้ยิ่งเท่านั้นเองนะ อะไรกายคตาสติตั้งไว้ ไอ้สัตว์หกชนิดนี่มาหกทิศทางบอกว่ามีทางเดียวก็ได้อยู่นะ แต่จริงๆก็ใช่แล้วก็ ก็รู้ต้น ถ้าเราอยู่ที่กายเวลาเย็นเวลาร้อน ถ้าเราเฝ้าสังเกตตรงนี้เราไม่จ้องอยู่ที่ใจอย่างเดียวเราจะรู้จักเหตุเกิดเหตุดับไหม แล้วก็โมหะที่ลึกๆก็จะหลุดลอกออกไปเพราะฉะนั้นการที่พระเจ้าสอนเรื่องอายตนะหก ให้เห็นเป็นเรือนว่างโดยกายคตาสติเนี่ยมันจะปรากฏต้องให้ความสำคัญ อย่ามองแต่ที่ใจนะ มันจะ เสียดายโอกาสอันดี มันจะไต่ไปไม่ชำระอาสวะส่วนลึกยังไงนะก็ยังนึกไม่ออก แต่ถ้าเราเฝ้าสังเกต กายในกายเรื่อยๆแล้วก็มีการบ้านคัดเฟ้นทำดู ตาเห็นรูปภาวะอะไรเกิดหูได้ยินเสียงภาวะอะไรเกิด รู้ตรงๆเออ มันจะรู้จักเหตุเกิดเหตุดับของ ความหลงผิดทั้งหลายเลยทีเดียว นะจำหลักนี่ไว้ดีๆนะเออ ก็มันก็จะละเพื่อนสองได้บางคนคิดว่าต้องมีเพื่อนสองถึงจะดี เพื่อนสองในนี้คือเพื่อนที่พาให้เสเพหลงทิศหลงทาง ไม่มีดีกว่าคนเดียวก็ได้ บอกตรงๆถ้าเราคิดทบทวนตัวเองเรารักดีไม่ยินดีในทุกข์ใช่ไหม ใครมั่งชอบทุกข์ชอบไหม ถ้าชอบทุกข์ก็คบเพื่อนสองเองเป็นให้ประสูตินี่นะคบไปเลย จะได้ใจเร็ว มีใจเสเพหาที่ ยืนตัวเองไม่ได้ พอเข้าไปผูกพันตัณหาแล้ว ถ้ามีมากขึ้นมากขึ้นก็ ไม่ละอายเลย พร้อมทำผิดศีลผิดธรรมไม่ยาก อย่างนี้ งั้นเลิกคบดีกว่าถ้าเราว่า เรายินดีในความงาม การเกิดมาอย่าได้ขาดทุนให้มีศีลมีธรรมขึ้นมาแล้วก็ละตัณหาเครื่องผูกนี้ ก็ ก็ใช้วิธีก็ละความเพลินด้วยกายคตาสตินันทิมีอยู่สาราคะมีอยู่เห็นไหม ความพอใจอย่างยิ่งคือเป็นสภาพธาตุธรรมชนิดหนึ่งลอยตัวขึ้น ความพอใจอย่างยิ่งที่จะเข้าไปยินดีที่จะถูกเขา ยืนการให้ร้องไห้ให้อุปทานให้คำควรให้เอาถูกเอาผิดอะไรเนี่ย ให้เป็นเรื่องราวเอากายมาเป็นเรื่องใหญ่ก็เกิดเป็นคอแม้นู่นนี้นู่นเต็มเอาใจมาเป็นเรื่องใหญ่คอแม้เต็มเลย เป็นหมาขี้เรื้อนแล้วมันอยู่ตรงไหนก็เกาก็คันอยู่นั่นแหละร้อนใจขับแค้นใจอยู่ตรงนั้นแหละจะไปใช้ <laughs> ใจเปล่าเฮ้ยมาดูใหม่เว้ยอ้าวธาตุธรรมแห่งความ เพลินยิ่งมีอยู่ พุทธเจ้าบอกอ๋อ ถ้าเรา สัมปชัญญะอย่างน้อยมันจะจะถูกอยู่ในสิ่งนี้ถูกล้อมไว้ แต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆความจิตความผูกจิตติดกับอารมณ์ก็มีสภาพธาตุธรรมชนิดหนึ่งอยู่ ทีนี้ถ้าเรา ใส่ใจที่บอกนี่นะสนใจ รู้สึกตัวทั่วพร้อมในกาย ขณะหายใจเข้า เราจะพึงศึกษาฝึกหัดว่าเราจะรู้ทั่วถึงกายทั้งปวงหายใจออกก็รู้อาการ ตั้งมั่นอยู่ รู้สึกได้ว่าอยู่ในกายขณะหายใจเข้าออก และตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงเมื่อเราใส่ใจสั่งสมธรรมอย่างเงี้ย ทั่วพร้อมในกายเนี่ย ก็มีภาวะที่เป็นเอก จากข้างในมันเป็นธรรมชาติของเขาอย่างนั้น ก็จะเห็นบรรดา สิ่งที่เรียกว่านันทิมีธาตุอย่างไร สาราคะมีอาการอย่างไรก็ไม่ผูกแล้ว เพราะว่าตัวเห็นนี้ อินทรีย์เขาเรียกอินทรีย์สังวร เป็นอินทรีย์จากภายในอันเกิดจากกายคตาสติที่เราใส่ใจจริงจังนะ ไม่ใช่อะไรมาก็ไหลไปหูได้ยินเสียงก็ร่วมก็คุยด้วยไม่คุยด้วยก็ไม่สนไหลก็เพราะว่าอินทรีย์การ รู้ทั่วพร้อมความใส่ใจในรู้ทั่วพร้อมยังมีมีน้อยหรือไม่แยบคายหรือไม่มีปัญญาอะไรอย่างเงี้ย สติปัญญา ก็จะทำยังไงก็ต้องหาวิธีลองรู้ทั่วพร้อมแบบไม่ใช่สมาธิ ไม่ใช่ขังไว้ถ้าขังไว้ไม่มีสติปัญญาความคล่องแคล่วในปัญญามันจะน้อย ก็ต้องพอเหมาะพอดีแล้วก็สนใจที่จะสนใจ สังเกต เอ๊ะความเพลิน ไม่ใช่เราเลยนะในนี้เขียนอย่างเงี้ย นันทิมีอยู่ นันทิมีอยู่ความพอใจอย่างยิ่ง ย่อมมี เนี่ยเพลินถ้าทำแห่งนันทิ เนี่ยเราเห็นอาการแล้วมันก็ดับฟับเลยนะ นันทินี่ถ้าเรารู้จักอาการมัน เพลินเล็กเพลินน้อยธุลี ทั้งหลาย ก็สังเกตเป็นคนสังเกตอายตนะของตัวเอง อย่าดูแต่ใจนะถ้าดูก็ได้ตามใจแต่ว่า ถ้าเราศึกษาอยู่ว่าเราจะพึงรู้ทั่วถึงกาย ทั้งปวงขณะหายใจเข้า ก็จะจะจะรู้จักอายตนะนะการทำงานและอารมณ์ที่เกิดจาก ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง เพราะว่าแต่ละทวารก็มีลักษณะแตกต่างกันไป เหตุเกิดเหตุดับที่แตกต่างกันไป นะก็ก็พ้นออกมาจากเพื่อนเกเร เพื่อนพาเสเพวะ แล้วเรามีสติสักอย่างสัมปชัญญะสนใจนะวิชาก็อยู่ที่ตัว ความรู้ตัวอยู่ที่ตัว ใส่ใจแล้วก็มีความรู้สึกคุณธรรมพื้นฐานว่าเราจะออก จากอะไรที่ไม่ดีทั้งหลาย ที่ผ่านมาทั้งหมดนะมันก็คือจบไป เราจะใส่ใจอย่างเงี้ยนี่คือคือความเจริญใน ในพระศาสนานี้นะ เพราะว่าไม่มีใครเกิดมาแล้วปิ๊งถ้าปิ๊งก็ไม่ได้ต้องมานั่งอยู่กับกายอย่างนี้หรอก เดี๋ยวมันไม่ได้ปิ๊งมาเนาะมันก็มากับโมหะโลภะโทสะของมันนั่นแหละ นะมากับความไม่รู้อ่ะก็มาฝึกเนี่ยใช่ปะทุกคนชาวพุทธนะ หายใจเข้ารู้สึกตัวหายใจออกรู้สึกตัว มีจิตตั้งใจจะได้พ้นจากเพื่อนเกเร ในใจตัวเองไม่ใช่คนอื่นนะตัวเรานี่แหละเข้าไปผูกเพลินต่อความคิดอะไรที่ให้คับแค้น เพลินทำไม หรือเข้าไปผูกอะไรกับความคิดที่ เพลิดเพลินมัวเมา ทำให้ลุ่มหลงมันคนเพ้ออยู่ ทำอะไร อย่างนี้เนี่ยเลิกดูปัจจุบันนี่เป็นตัว ชัดอยู่ตรงนี้ เฉพาะหน้าในกายสะดวกสุดเลยเป็น เป็นอิสรภาพจากนันทิเครื่องผูกอันอื่นๆทั้งปวงเนาะ เอวังหายใจเข้าชัดหายใจออกชัดรู้สึกตัวอยู่เสมอ